สวรรค์ คือภพภูมิอันเป็นที่อยู่ของเทวดา เป็นเทวโลกที่อยู่อาศัยของกายละเอียด ที่เรียกว่าชกามาพจร เป็นภพภูมิอันมีความสุข สมบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติต่างๆ ซึ่งสวรรค์มีทั้งหมดหกชั้น ผู้ที่จะไปจุติบนสวรรค์ได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ประกอบบุญกุศลอันดีงาม ทางพระพุทธศาสนา เรื่องคติจักรวาลวิทยา ชกามาพจร คือสวรรค์หกชั้น ที่ยังเกี่ยวข้องกับกาม หรือสวรรค์ที่อยู่ในกามภูมิ เมื่อนับรวมกับภพภูมิของมนุษย์แล้ว จะเรียกว่า กามสุคติภูมิเจ็ด คือ ปรนิมมิตวสาวัตตีภูมิ นิมมานรดีภูมิ ดุสิตาภูมิ ยามาภูมิ ดาวดึงส์ภูมิ จาตุมหาราชิกาภูมิ และมนุษยภูมิ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังสารวัฏสามสิบเอ็ดภูมิ ส่วนชกามาพจร เป็นสวรรค์หกชั้นที่อยู่ในกามภูมิ คือ สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสาวัตตี สวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นยามา สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา โดยสวรรค์แต่ละชั้นมีรายละเอียดดังนี้ ชกามาพจร ดินแดนเทวโลก ภพภูมิเหล่าเทวดาก่อนพรหมภูมิ แบ่งออกเป็นทั้งหมดหกชั้นอันได้แก่ สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สาม สวรรค์ชั้นยามา สวรรค์ชั้นที่สี่ สวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นที่ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานรดี และสุดท้ายสวรรค์ชั้นที่หก สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี บรรดาเทพพยดาที่เกิดในสวรรค์ชั้นชกามาพจร หรือสวรรค์หกชั้นนี้ แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ สมมุติเทวดา อุปัตติเทวดา และวิสุทธิเทวดา โดยสมมุติเทวดาได้แก่ พระราชา กษัตริย์ ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน และพระองค์ทรงรอบรู้หลัก รู้บุญ รู้ธรรม ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมทั้งสิบประการ สอง อุปติเทวดา ได้แก่ เทพที่เกิดในแดนสวรรค์ชั้นฟ้า นับตั้งแต่ชั้นชกามาพจร ไปจนถึงชั้นพรหม สาม วิสุทธิเทวดาได้แก่ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกโพธิเจ้า พระอรหันตขีณาสพ ซึ่งได้บรรลุนิพพาน สำหรับชกามาพจร สวรรค์ทั้งหกชั้น สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา จาตุมหาราชิกาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เป็นสวรรค์ชั้นแรกจากสวรรค์หกชั้น ไตรภูมิพระล่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา อยู่เหนือมนุษยภูมิ หรือโลกมนุษย์ขึ้นไป สี่หมื่นหกพัน โยชน์ เป็นแดนสุขาวดี มีเทวราชผู้ยิ่งใหญ่สี่พระองค์ ทรงเป็นผู้ปกครองดูแล จึงได้ชื่อว่าจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ คือ ภูมิเป็นที่อยู่แห่งทวยเทพ มีท้าวจาตุมหาราชทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาภูมินี้ เป็นบริวารภายใต้การปกครองของมหาราชทั้งสี่ หรือที่เราเรียกว่า ท้าวจตุโลกบาล เป็นที่สถิตของเทพบุตร เทพธิดา และเทวดาทั้งหลายที่ยังมีกิเลส เป็นเทวภูมิชั้นแรกที่อยู่ต่อจากมนุษยภูมิขึ้นไป ลักษณะสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ เป็นชั้นที่อยู่บริเวณโดยรอบของเขาพระสุเมรุ ตั้งแต่กลางเขาสิเนรุ ลงมาจนถึงพื้นดินบนโลกที่มนุษย์อาศัยอยู่ มีอาณาเขตแผ่ออกไปจรดขอบจักรวาล แบ่งออกเป็นสี่อาณาเขตบริเวณตามทิศทั้งสี่ คือ เขตการปกครองคนธรรพ์ ยักษ์ นาค และผีเสื้อกับกุมภัณฑ์ มีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่เป็นมหาราชอยู่สี่องค์คือ ท้าวทัตตลัทธะ อยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองคนธรรพ์เทวดา ท้าววิรุฬหกะ อยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองกุมภัณฑ์และเทวดา ท้าววิรูปักขะ อยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองนาคเทวดา ท้าวกุเวนหรือท้าวเวสสุวรรณ อยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองยักษ์เทวดา ท้าวมหาราชทั้งสี่ หรือท้าวจตุโลกบาล หรือท้าวจตุมหาราชา เป็นผู้ปกครองรักษาโลกมนุษย์ มีหน้าที่สอดส่องดูแลมนุษย์ที่ประกอบผลบุญ แล้วรายงานต่อพระอินทร์ เพื่อให้ได้ไปเกิดในสวงสวรรค์ เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์ กับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมินี้ ห้าสิบปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ สวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์ภูมิ หรือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง ไตรภูมิพระร่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยู่เหนือจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิขึ้นไป สี่หมื่นหกพัน โยชน์ เป็นที่ประทับของพระอินทร์หรือท้าวสักกะเป็นจอมเทพ และมีบริวารอีก สามสิบสอง องค์รวมดูแล ซึ่งในอดีตชาติ เป็นมาคมานพผู้เป็นหัวหน้า และสหายอีก สามสิบสอง คน รวมหัวหน้าด้วยเป็น สามสิบสาม เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่บนชั้นดาวดึงส์ ที่ร่วมกันทำความดี สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นผืนแผ่นดินผืนแรกที่เกิดขึ้นในโลก หลังจากที่โลกถูกทำลายด้วยน้ำหรือน้ำงวดลงจนหายเหือดแห้ง แผ่นดินผืนแรกที่โผล่ขึ้นมาก่อนแผ่นดินอื่นๆก็คือ ยอดเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ ลักษณะของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวภูมิ เป็นมหาเทวนครใหญ่ อาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เหนือเขาสิเนรุราชบรรพต ปราง ปราสาท ล้วนแล้วประดับไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์ แวดล้อมรอบเทวนครด้วยปราการแก้วทิพย์ อีกเช่นกัน มีประตูกำแพงแก้วอีกหนึ่งพันประตู เมื่อประตูเหล่านั้นเปิดออกแต่ละครั้ง ปรากฏเสียงดังไพเราะยิ่งนัก ในท่ามกลางเทวนครนั้น มีปราสาทพิมานอันมีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลืออยู่วิมานหนึ่ง คือ ไพชยนาตะปราสาทพิมาน มีรูปทรงสูง ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ งามสุดจะพรรณนา เป็นที่ประดับแห่งท้าวอมรินทราธิราช คุณธรรมเจ็ดประการที่ทำให้เป็นพระอินทร์ ผู้ที่ปรารถนาจะเกิดเป็นพระอินทร์ต้องหมั่นสร้างบุญกุศล โดยสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องมีคุณธรรมเจ็ดประการ คือ หนึ่ง เลี้ยงดูบิดามารดา สอง เคารพผู้ใหญ่ในตระกูล สาม กล่าววาจาอ่อนหวาน สี่ ไม่กล่าวคำส่อเสียด ห้า ไม่มีความตระหนี่ หก มีความซื่อสัตย์ เจ็ด ระงับความโกรธได้ ปัจจุบันพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชองค์นี้ ได้สำเร็จโสดาบันแล้วโดยการฟังพระธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสักกะปัญหสูตร นับเป็นอริยบุคคลขั้นแรกในพระพุทธศาสนา และอยู่ในดาวดึงส์พิภพนี้ต่อไปจนสิ้นอายุไข เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว หนึ่งร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สาม สวรรค์ชั้นยามา ยามาภูมิหรือสวรรค์ชั้นยามา เป็นสวรรค์ชั้นที่สามอยู่ในอากาศ ไตรภูมิพระล่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นยามาสูงกว่ายอดเขาสิเนรุ สี่หมื่นสองพัน โยชน์ เป็นภูมิที่สวยงาม และประณีตด้วยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยู่สูงกว่าวงโคจรของพระอาทิตย์และดวงจันทร์ เป็นสวรรค์ที่พรั่งพร้อมด้วยความสุขที่เป็นทิพย์ ปราศจากความยากลำบากใดๆ ถึงความสุขอันเป็นทิพย์วิมานและทิพยสมบัติก็ปาณีตมาก ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามาภูมิ คือสยามเทวทิราช หรือเรียกว่าพระสุยามะ หรือท้าวสุยามะเทวราช ผู้มีอายุยืนถึง สองพัน ปีทิพย์ เทวดาทั้งหลายที่อยู่บนสวรรค์ชั้นยามานี้ เรียกว่ายามาหรือยามะ เป็นจำพวกอากาสัตถเทวดาจำพวกเดียว เพราะมีวิมานลอยอยู่ในอากาศเป็นที่อยู่ เทวดาที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปกว่าชั้นนี้ ก็ล้วนแต่เป็นอากาสัตถเทวดาทั้งสิ้น เทวดาบนสวรรค์ชั้นยามาภูมิ ล้วนเป็นผู้มีบุญมาก หน้าตางดงามยิ่งนัก มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตามสมควรแก่อัตภาพ ทิพยวิมานเป็นปราสาทเงินปราสาททอง ปราศจากแสงพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพราะว่าอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์ มีความสว่างอันเกิดจากรัศมีแห่งแก้ว และรัศมีแห่งกายของเหล่าเทวดาทั้งหลาย ถ้าดอกไม้บานก็จะเป็นกลางวัน ดอกไม้หุบก็จะเป็นกลางคืน เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นยามาภูมิแล้ว สองร้อยปีในมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์ชั้นยามาภูมิ สวรรค์ชั้นที่สี่ สวรรค์ชั้นดุสิต ดุสิตาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ ไตรภูมิพระล่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นดุสิตอยู่สูงจากสวรรค์ชั้นยามาภูมิขึ้นไปเบื้องบนประมาณ สี่หมื่นสองพัน โยชน์ เป็นแดนสุขาวดี เป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทวดาทั้งหลาย ผู้ไม่มีความทุกข์ ปราศจากความร้อนใจ มีแต่ความแช่มชื่นยินดีอยู่เป็นนิจ เป็นภพภูมิที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ และผู้บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นที่เกิดของผู้ที่จะเป็นอัครสาวก ก่อนที่จะไปเกิดในดินแดนมนุษยภูมิ หรือโลกมนุษยภูมิ ดังนั้น เทวดาที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ จึงนับว่าเป็นเทวดาที่ประเสริฐกว่าเทวดาในภพอื่นๆ โดยมีสมเด็จพระสันดุสิตเทวาธิราช ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเทวาธิบดี เมื่อเทียบเวลากับมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิแล้ว สี่ร้อย ปีในมนุษยภูมิเท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิ สวรรค์ชั้นที่ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานนรดี นิมมานนรดีภูมิ หรือสวรรค์ชั้นนิมมานนรดี เป็นสวรรค์ชั้นที่ห้า ไตรภูมิพระล่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นนิมมานนรดี อยู่สูงกว่าสวรรค์ชั้นดุสิตไป สามแสนสามหมื่นหกพัน โยชน์ เทวภูมินี้เป็นที่สถิตของเหล่าเทวดา ผู้มีความยินดีเพลิดเพลินในกามคุณารมณ์ ที่เนรมิตขึ้นได้ตามใจปรารถนาของตน โดยมีเทพเจ้ามเหสัก ทรงนามว่า สมเด็จท่านท้าวสุนิมมิตเทวาธิราช ผู้เป็นอธิบดีผู้ปกครอง โดยได้ยึดชื่อว่านิมมานนรดีภูมิ คือภูมิที่อยู่แห่งทวยเทพ อันมีสมเด็จพระนิมมิตเทวาธิราช ทรงเป็นอธิบดี ลักษณะของสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีเทวภูมิ มีปราสาทเงินปราสาททอง และปราสาทแก้ว มีทั้งกำแพงแก้วกำแพงทอง อันเป็นของทิพย์ เป็นวิมานที่อยู่ของเหล่าเทวดา พื้นภูมิมีสภาวะเป็นทอง ราบเรียบเสมอกัน มีสระโบกขรณี และสวนอุทยานอันเป็นทิพย์ สำหรับเที่ยวเล่นสำราญ แห่งเหล่าชาวสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีทั้งหลาย เช่นเดียวกับสมบัติทิพย์ในสวรรค์ชั้นดุสิต ต่างกันแต่ว่าทุกอย่างที่นี่มีสภาวะสวยสดงดงามกว่า และประณีตกว่าทิพยสมบัติในดุสิตภูมิ เทพยดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีนี้ เป็นรูปทรงสวยงาม น่าดูยิ่งกว่าชาวสวรรค์ชั้นที่ต่ำกว่าทั้งหลาย มีกายทิพย์ซึ่งมีรัศมีเปล่งประกายเรืองรองเป็นยิ่งนัก หากเขาเกิดความปรารถนาจะเสวยสุขโดยกามคุณารมณ์สิ่งใด พวกเขาย่อมเนรมิตเอาได้ตามความปรารถนาแห่งตนทุกสิ่งทุกประการ ไม่มีความขัดข้องและเดือดเนื้อร้อนใจใดๆ มีความปรองดองรักใคร่และได้รับความสุขสำราญถ้วนหน้า สวรรค์ชั้นที่หก สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ หรือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เป็นสวรรค์ชั้นที่หกประเสริฐที่สุด ไตรภูมิพระล่วงระบุว่า สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ตั้งอยู่ในอากาศ อยู่สูงกว่าชั้นนิมมานนรดีไป หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โยชน์ สวรรค์ชั้นสูงสุดของแดนสุขาวดี เทวดาในชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนี้ ทั้งที่เป็นเทพบุตรและเทพธิดา เวลาใดที่ปรารถนาจะเสวยในกามคุณ ก็มีเทวดาที่รู้ใจเนรมิตให้ เมื่อได้เสวยกามคุณสมความปรารถนาแล้ว สิ่งที่เนรมิตมาก็จะสิ้นไป เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนี้จึงไม่มีคู่ครองประจำเหมือนเทวดาในสวรรค์ชั้นอื่นๆ วิมานทิพยสมบัติและร่างกายของเทวดาชั้นนี้ มีความสวยงามประณีตมากกว่าเทวดาในชั้นนิมมานรดี มีอายุยืนยาวกว่าประมาณสี่เท่า ถือเป็นยอดภูมิ คือภูมิที่สูงสุดของเทวดาในเทวภูมิหก ปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิชั้นนี้ เป็นที่สถิตอยู่ของเหล่าเทพพยดาจำพวกมารทั้งหลาย โดยมีสมเด็จพระปรนิมมิตเทวราช และสมเด็จพระปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช ทรงเป็นอธิบดีจึงได้ชื่อว่า ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ คือภูมิที่อยู่แห่งทวยเทพ อำนาจปกครองมิได้อยู่แต่เฉพาะเทวดาที่อยู่ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีภูมิเท่านั้น แต่ยังมีอำนาจปกครองทั่วไปถึงสวรรค์ชั้นต่ำลงมาอีกห้าชั้นด้วย คือจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี และการปกครองที่แตกต่างจากเทวภูมิอื่นๆ คือแบ่งเป็นสองแดน อยู่กันฝ่ายละแดน มีเขตแดนกั้นในระหว่างกลาง ต่างฝ่ายต่างอยู่ หากมีกิจจำเป็นจึงจะไปมาหาสู่กัน โดยแดนเทพยดา มีสมเด็จพระปรนิมมิตเทวราช ทรงเป็นพระเทวาธิราชปกครอง และแดนมาร มีท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาลาธิราชปกครอง เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิแล้ว หนึ่งพันหกร้อย ปีในมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ภพภูมิที่สูงขึ้นไปจากเทวภูมิหกชั้น จะเป็นภพภูมิของพรหมภูมิอีกยี่สิบชั้น จากสังสารวัฏสามสิบเอ็ดภูมิ ซึ่งเริ่มจากอบายภูมิสี่ มนุษยภูมิหนึ่ง เทวภูมิหรือสวรรค์หก พรหมภูมิยี่สิบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับสวรรค์ทั้งหกภูมิ หากมันทำความดีละเว้นความชั่ว มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ถือศีลและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ครองตนให้อยู่ในศีลในธรรม เชื่อว่าผู้ที่ปฏิบัติได้แล้ว สามารถที่จะขึ้นไปอยู่สวรรค์ทั้งหกชั้นได้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ